และในวันนี้เราก็มาอยู่กันกับในเกม Mini World Block Art อะ Mini World <laughs> และในวันนี้เราก็มาอยู่กันกับในเกม Mini World CREATA เย้ วันนี้อยู่ๆเกิดอารมณ์ดีอะไรไม่รู้ รู้สึกอยากเล่นเกม Mini World มาก เป็นเกมที่เราเคยเล่นมานานมากเลยสมัยเมื่อตอน ห้า ปีที่แล้ว เอ๊ะห้าปี เออห้าปีที่แล้ว คือสมัยตอนเปิดตัวแรกๆเลย โอเค นี่ ดูดิ นี่คือ map เก่านะที่เราเคยเล่นพอนี่คือ ไอ ดี เก่า โอเคป้าแต่ว่าก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวเริ่มเลยอืมก็ อืม <laughs> ปิดปิดปิดหรือว่าเปิดเปิดหรือว่าปิดปิดดีครับรออะไร อืม โอเค คิดถึงมากเลย ไหนมีอะไรบ้างนะโอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้คืออ่า Mini World CREATA ทำไมมันกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วเนี่ย <laughs> มีบ้านแถมไปแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะและนี่คือตัวละครแล้วเนาะอืมโอเคเย่หวัดดีจ้าคลิปนี้กระตุกไหมไม่รู้เดี๋ยวถ้ากระตุกเดี๋ยวเราค่อยเราก็อยากคำเตือนเนาะคือคือถ้าคลิปกระตุกก็ทนดูหน่อยนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ตรวจสอบคลิปอะไรเลยเร็วนี่คืออะไรโอ้ยปูหวัดดี เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะปกติมันจะต้องมีเครื่องยานไม่ใช่เหรอ แล้วมี map ด้วยขอดู map หน่อยเนี่ยคุณปกติมันต้องมีอะไรอยู่ตรงนี้เห็นไหมแท่งๆอ่ะ แท่งหายครับ อ๋อ อ๋อ ฮะ โอ้ อะไรอ่ะ โอ้เอ้า เดี๋ยวนะคุณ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 แป๊บนะอันนี้มันเงาเอ๋อ ฮะ what เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแป๊บนึงนะชมะเกมบั๊กเดี๋ยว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 สร้างใหม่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 เอาใหม่เอาใหม่นะ รู้สึกว่าไอ้ตรงนั้นมันจะต้องมียานอวกาศด้วยเนาะเป็นเหมือนยานโอ้เกิดที่ไหนอีกแล้วเนี่ย แล้วไหนนะนี่ไงคุณจริงด้วยเกมบั๊กไอ้แม่ นี่ไงที่เราพูดถึงว่ามันต้องมีไอ้นั่นน่ะไอ้ยานอวกาศใช่นะแบบนี้เลย เออนี่เออแต่ตอนนี้คือเราอยู่กลางป่าเราก็เจอนี้ <gasps> โอเคเดี๋ยวเราก็ต้อง แต่เนี่ยแร่อะไรเนี่ยแล้วมีแล้วมีฝ้ายไหมแถวนี้ขอฝ้ายสิ ฝ้ายมีไหมอะฝ้ายไม่มีก็ช่างมันก็ตัดไม้เลยเนาะ โอ้เอ๊ะ เดี๋ยวนี้กิ่งไม้มันสามารถ drop ได้แล้วคือปกติแล้วมัน drop ไม่ได้นะกิ่งไม้ น่าจะอัปเดตใหม่แหละ เออเนี่ยกระตุกมากขึ้นบอกเลยนะคลิปนี้ถ้ากระตุกทนดูหน่อยนะ ตอนนี้นะฮะก็มีก้อนหินด้วยเดี๋ยวเราขุดก้อนหินเลยแล้วกัน โอ้มันมีภารกิจให้เราเก็บด้วยแฮะนี่ไงภารกิจอะไรน่ะมีฝ้ายด้วยอ่ะคุณเห็นว่าฝ้ายต้องใช้นี้ขุดอ่านี่ไงฝ้ายเออ มีฝ้ายไหมแถวนี้ขอฝ้ายดิอืม ฝ้าย อุ้ อะไรอ่ะไอตัวอะไรนี่ อุ้ยแยกร่างได้โอ้มาเอาโอ้ อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอ๋อไอ้นี่คือไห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  ไหจำได้คุณแล้ว เสียงดวง ได้อะไรก็ช่างมันเรื่องของแกมีฝ้ายไหมแถวนี้ไม่มีฝ้ายเหรอไม่นะไม่มีฝ้ายใช่ไหมแล้วเราทำเตียงเนี่ยคุณ ผมจะทำเตียงอย่างไรโปรดติดตามตอนต่อไปเอ้ยโปรดติดตามทำไมเนี่ยเฮ้ยแต่ว่ามีไหเยอะนะหรือว่าเขาให้หาจากไหบ้าอ๋อรู้แล้วแล้วก็แค่เอาฝ้ายนะมาทำเป็นปุ๋ยสิแล้วคืออยู่ห่างจากจุดเกิดเยอะมาก โอเคเดี๋ยวรีบตัดไม้ดีกว่า ก่อนที่มันจะสายเกินไปโอ้เขาให้ค้าขวานหินด้วยฮะ เดี๋ยวอันตรายจริงไอ้ก้อนหินนี้งงมากเลยปกติมันต้องโดน damage ไม่ใช่เหรอปกติ <laughs> เออเฮ้ย คุณกระตุกมาก <coughs> นี่มาดูดิไม้กับหินแปด ซึ่งหินเราต้องเก็บหินมาเยอะๆมีหินอยู่หกเดี๋ยวเราทำขวานก่อนดีกว่าไหม เออเห็นว่าสามารถทำขวานในตัวได้นี่ไงขวานในตัวเอ้ยไม่ใช่ขวานในตัวพวกนี้ก็บ้านชั่วคราวเลยนะบ้านชั่วคราวเลยนะ แล้วคือจะมืดแล้วไงคุณเนี่ย เนี่ยได้ละเออจบ ชิวปะก็ชิวเห็นไหม คุณชิวมากคืนแรก ปุ๊บโอเค แล้วก็ ทำอะไรนะอ๋อปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยเออทำปุ๋ยก่อนตอนเนี้ยเขาทำไม่ได้เหรอเอ้ยเนี่ย นี่ไงปุ๋ย เออได้มาสองอีกไหมคุณทำปุ๋ยเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราทำปุ๋ยก่อนนะเอาหินมาหน่อยเนาะซึ่งหินแล้วก็ไม่มีก็ โดโดโดเรมีฟาซอลลาที ฉันว่าขุดนาแล้ว อึ๊บอึ๊บอ่าอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอ่าอึ๊บ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสองในหินอะเอ้า หิน หินอยู่ไหนอะ อืมหินอยู่ไหนอะ เอ้าหินเอ้ากว่าจะเจอหิน หูหินลึกมาก สองโอเคเดี๋ยวทำไอ้นี่ก่อนนะคุณนี่ ทำนี้ก่อนเอ้ยเอานี้มาสิแล้วก็นี่กับไอ้นี่โอเคเดี๋ยวเรา ปลูกตรงตรงตรงไหนดีตรงนี้ว่ะบุกเบิก <laughs> ชื่อแปลกๆบุกเบิกอ่ะตั้งไว้ เอ๊ะมันต้องอยู่ใกล้น้ำปะช่างมันเถอะปลูกไหนก็ได้ตาปลูกไปเลยตรงนี้คือเดี๋ยวสร้างประตูดีกว่าคุณโอเคความปลอดภัยขั้นสูง เอาดินมาดีกว่า <laughs> ดิน <laughs> แล้วก็ความปลอดภัยอีกรอบหนึ่งปลอดภัยไว้ก่อนนะคุณจำได้ปะมีรูอะไรปิดให้หมดอ่ะ นี่ว้าย เสียงอะไรอ่ะเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรแวบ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 เมื่อกี้ หลังบ้านเหรอเสียงใกล้มากอ๋ออ๋อไอเสียงนี้เนี่ยเลย เออเฮ้ยลืมทำอะไรเอ้ย เฮ้ยไฟ ไฟ สรุปโคตรพีคคนที่ชื่อฝ้ายก็ฮะมีอะไรเหรอคะนั่นแหละคนที่ชื่อฝ้ายก็จะแบบงง โคตรเร็ว เอามาอีกเอามาอีก บุกมาก่อนบุกมาก่อน เออเดี๋ยวทำภารกิจดีกว่าโอเคเดี๋ยว อะ อะ คือฉันเข้าใจนะว่า อ่าเดี๋ยวทำภารกิจดีกว่าเอ้ย มีไฟไหมยังไม่มีไฟเลยนี่นี่ครับอืม อืมโอเคได้แล้วแล้วก็ทำภารกิจก่อนตอนนี้จะมืดแล้วนะครับโอ้ยน้องเข้าบ้านก่อนไหมน่ากลัวจัง โอ้ยอีนี่ก็โตไวจังเลยอีนี่ก็เสร็จไวจังเลย รอดแหละคืนแรกจบครับ แล้วเราก็ได้แล้วจ้าเตียงเย่เราได้เตียงแล้วเรายังไม่มีอาหารนะแต่เรา โอ้ยมันฟินอย่างนี้นี่เองตอนเช้าแล้วโอ้ยอากาศสดใส โอ้ยแล้วเราก็มาปลูกฝ้ายกันต่อดีกว่าคือรอบหน้าอาจจะมีแขกรับเชิญรอเลย อะไรอ่ะ เออไอ้นี่คือแร่อะไรสงสัยเลย แร่อะไรอะ เอ้าแร่อะไรไม่เคยเห็นผลึกพลังงานควบแน่นอีอย่างอะเดี๋ยวปลูกไปก่อนเนาะปุ๊บอ่าเฮ้เออใช่ต้องทำต้องต้องทำตามภารกิจก่อนจะได้ลัง ฮะตอนนี้คือทั้งคลิปหลายคนสงสัยและทำไมพูดแต่เขาบั๊กเออตัดต้นไม้เพื่อรวบรวมวัตถุดิบสามหรออ๋อเอามาหก เขาสอนเราเล่นอยู่ ก็เอาหกไปซะจบครับแผ่นไม้ แล้วครับไงแผ่นไม้ อ๋อวางแผ่นไม้สามวางแผ่นไม้หนึ่งสองสามแล้วก็คราฟดาบหินต่อดาบหินดาบหิน อ่าเอาชนะสิ่งมีชีวิตใดๆอ่าไอ้นี้ได้ปะ โอ้โอ้ก็ได้เหมือนกันนี่ว่ะคราฟคบเพลิงติดไฟ บูได้เยอะ หูเยอะเหมือนกันนะจุดกองไฟ ครับโต๊ะขับที่ไม่สมบูรณ์ครับสอนครับ สรุปก็คือครับคามแล้วครับอีกครับต่อครับอ๋อก็เผื่อ ฮะถุงนอนที่เรียบง่าย ใช้ฝ้ายสามเรามีฝ้ายฮะ โอ้ยนี่ไงฝ้ายเรามีเออเห็นไหมบอกแล้วคุณ ว่าเราควรปลูกเว้ยถ้าไม่ปลูกไอ้ไม่เป็นไง แล้วก็จะทำภารกิจไม่ได้
โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรามาหยุดดูฉากนี้กันหน่อยดีกว่า คือฉากนี้เราเนี่ยบอกว่าจะทำเตียงใช่ไหมไปดูความเออของเราครับว่าเราครับอะไรไปดู
แต่ว่า เราเห็นไหมจำเป็นมากคุณ แล้วทำไมเดี๋ยวมันมีบอกอุณหภูมิด้วยเหรอว่าแบบถ้าร้อนเกินก็ไม่ได้ เฮ้ยกดเพื่อน
นั่นไงว่าละพูดไม่ทันขาดคำ
อ่า เพิ่งดูเอสซอซิกไปก็ถ้าเบียวก็ <laughs> ก็ นั่นแหละ โอ้ยเส้นใหญ่จ้าบ้าเอามาเยอะ เอามาเยอะอุ้ย บาสมีถ้ำด้วย โอเคเดี๋ยวค่อยเข้าเดี๋ยวค่อยเข้า เย้ซึ่งไม่รู้ว่าเข้าไปอีกทำไมเพราะว่า เราก็มีเตียงแล้วอ๋อก็นี่ไงก็เพื่อมีแขกรับเชิญมาใช่ไหมก็แบบ ให้เขานอนเตียงนี้เออนี่ไง ใช้กองไฟย่าง นี่มีพอดีเลยเนื้อดิบปุ๊บปุ๊บอ่าเดี๋ยวรอเนาะโอเคเฮ้ยมันก็ง่ายๆปะภารกิจอ่ะมันก็ชิลปะ เออ เฮ้ยเสียงอะไรน่ากลัวจังเสียงอะไรไม่รู้ปิดก่อน อึ๊บเนี่ยได้แล้วกินเนื้อย่างไอ้กินเนื้อย่าง คาบอีเตอร์หินโอ้ยเพื่ออะไรเนี่ยคุณเราก็มีแล้ว นี่ นี่ใช่ไหม เก็บรวบรวมสามมีผมเห็นผมเห็นอยู่ครับตรงนี้เออจำได้ ใช่ไหมแล้วก็สองอยู่ไหนจ๊ะสอง เฮ้ยอ๋อนี่ข้าวโพดเออข้าวโพดโอเคเดี๋ยวปลูกข้าวโพด เอาข้าวโพดมาด้วยนะฮะ นี่สองแล้วก็สามเนี่ยเจอแล้วโอเคจบปิดภารกิจครับอืม จบชิวๆเลย คือเพื่อนลุงอาลุงจริงด้วยโอเค เฮ้ยมันก็สนุกอยู่นะเล่นอย่างงี้มันก็สนุกอยู่ เฮ้ยสนุก แร่โลหะโอ้ อ่าสาม จ้ะ เดี๋ยวปลูกไอ้นี่ด้วยโอ้โหแล้วคุณดูดิสำรองเยอะมาก เดี๋ยวลองปลูกอันนี้ดูไหม ข้าวโพด ปลูกอ่าปลูกงี้โอเคข้าวโพดปลูกปลูกงี้โอเค เห็นว่าโตเร็วดีนะ โตเร็วดีนัก ขุดไปเลย เอาได้เฉยเลยภารกิจ ซึ่งถ้าจะลงถ้ำเราจำได้ว่ามันมีหยดสูตรหนึ่งที่เกม Mini World ยังไม่ได้แก้ และนี่คือวิธีการทำลงไปข้างล่าง อย่างงี้ หนึ่ง ปักไปแล้วก็ เอฟ ห้า ฮะนี่ไงนี่ไงโอ้ โอ้มากานี่ไงคุณเจออะไรแม่แม่คุณอาซูมซูมตรงนั้นน่ะ เห็นยังคุณ โคตรใหญ่ แสดงว่าเราต้องขุดตรงนี้ เออ เก็บที่ไม่จำเป็นออกไป โอเคลงถ้ำจ้า เฮ้ยโอเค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 แล้วล่ะมันมืดมันมืดมองไม่เห็น ปักไม่ได้เออนี่ไงเจอแล้วคุณแหละเอาไงเดี๋ยวคุณลงไงดี เสียวอ่ะ คือเข้าใจว่าเป็นเกม Mini World แต่นี่คือ มันก็น่ากลัวเกินแล้วว่ะเออ อุ้ยเห็นแล้วโอเคเห็นแล้วแล้วเห็นแล้วแล้วเห็นแล้วแล้วเห็นแล้วใครบอกไม่เห็นฉันเห็นเลยจ้ะชัดด้วย สาม สองหนึ่ง อืมกล้าเหรอ กล้าเหรอ ท้าทายเหรอหาท้าทายเหรอ อุ้ย แล้วไอ้นี่ควันอะไรอ่ะน่ากลัวจัง เดี๋ยวขุดนี้ก่อนขุดนี้ก่อน เฮ้ยเนี่ยขุดได้หนึ่งอ่ะได้แล้วเห็นไหมง่ายๆเลย อี พี แรกนะครับ อี พี แรกนะครับ อยู่ในถ้ำเรียบร้อยแล้ว โคตรเร็ว โอเค เดี๋ยวอุ้ยอันนี้ได้อะไรอ่ะ ตื่นเต้นมาก โคตรน่ากลัว นี่เกมนี้ว่ากลายเป็นเกมน่ากลัวเหรออุ้ยโอ้ไอเนี่ยทำไปต่อไม่ได้เคดีหน่อย โอ้ โห เสียงอะไร เสียงอะไรปุ๊ดปุ๊ดเสียงอะไรปุ๊ดปุ๊ดเสียงอะไรปุ๊ดปุ๊ด หูคนอย่างเยอะ ชิปชิปเลย อย่างนี้ดีเลยสิครับโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาขุดต่อ อ่ะอุดงี้เขาบอกว่าให้เราครับเตาหลอม เตาหลอมใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวขอ ขอมาก่อนเออเขาบอกว่าเอาบล็อกดินกับอ่ะ ฮึบโอเค เดี๋ยว อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวฉันสงสัย อีนี่อะไรอะไรอ่ะอีนี่ขุดหน่อยสิสามสองหนึ่ง คืออะไรไม่รู้ฮะขุดไปก่อนเอ้ากลายเป็นว่าฝ้ายเนี่ยโตเร็วมากนะแต่อีเนี่ยมันยังไม่ได้โตสักที <laughs> อะไรเนี่ย ตอนนี้คือ ทุกคนจะสังเกตว่าเสียงเรามันเริ่มขาดขาดหายแล้ว <laughs> เพราะว่าพูดจนเมื่อยแล้วตอนนี้นี่ไง ครับปุ๊บปุ๊บอ่าเฮ้ย เฮ้ยเนี่ยมีเอ้ยเดี๋ยวเราว่าเราปลูกฝ้ายดีกว่าคุณ ปลูกสิบสองไปเลยเดี๋ยวว่าขอปลูกฝ้ายก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้า จึ๊บโอเค โอ้ยการปลูกนี่มันฟินจริงเลยเอ้ยรู้สึกอยากทำนา เดี๋ยวแป๊บนึงนะทำภารกิจโอ้นี่ไงไฟดับแล้วไหมคุณเนี่ยถ้าไฟดับมันก็จะเป็นสภาพนี้ก็กด นี่ด้วยโอเคนอนเลยเออ อ่า แล้วก็ เย่ โอ้ย ปะกะโอ้ยไฟเราก็เยอะแล้วแต่ว่าก็ปลูกใหม่เหอะ นี่ อ้าวเดี๋ยวนะมันยังไม่โตหรอ แล้วคุณนึกว่าโตแล้ว โอ้โหเสียดายเลยอ๋อ อ๋อถ้าโตมันต้องอย่างนี้คุณนี่ไง ไอ้คาบหม้อหินอะไรเหล่านี่เพราะว่าตอนนี้คือชิลมาก แล้วก็แป้งข้าวโพดอะไรเหล่า ครับแป้งข้าวโพดอันนี้คืออะไรอ่ะไอ้นี่เหรอ นี่จะได้เลย เออใจจริงด้วย เดี๋ยวมันดูไม่สวยอ่ะตั้งอยู่ในบ้านมันไม่สวย ตั้งดีกว่า สวยเขาบอกว่าคาแป้งข้าวโพดแป้งข้าวโพดเอ้าสามมันเหรอ อะไรอ่ะแก อืม อุ้ยเดี๋ยวอาหารหมดเหรอ โอ้อาหารอาหารใกล้หมดแล้วขอขอเยอะนะ เอา อะฮะ ฮะ ฮะฮะ คนนี้เขาเป็นซาตานเหรอ ตีไม่ได้ เมื่อกี้เอาใหม่นะครับเหมือนว่าเกมบั๊กนะครับ เนี่ยก็ตีได้เหมือนคุณตีได้แล้วอ๋อเมื่อกี้เกมบั๊กนี่ไงเลย บุกบุกเออ ยาย เอามานี่อู้น่ากินจังขอลองเกดิ อู้ได้มาสาม อู้อิ่มจัดครับโคมไฟเรืองแสงนี่ไงว่าแล้วไอเห็ดนี่นี่ฉันว่าแล้วโอ้แต่ว่าเขาให้ครับเป็นชนิดเขาให้ครับเป็นชนิดไม้อ่ะ ห้า สร้างประตูโอเคคุณสร้างยาวๆเลยโอเคยาวๆเลยคุณ ยาวๆสร้างประตูแหม อืมได้เลยเออคราฟแล้ววางกองไม้ ฮะอ้าวก็คราฟได้นี่หว่าเออวางสิบ ไม้เราจะหมดยังเนี่ย รู้สึกว่าไม้จะหมดแล้วนะ เนี่ยสิบสี่ แป๊บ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  คราฟมาสิบ สิบและก็วางสิบใช่ไหมเอ่ยสามสองหนึ่งหนึ่ง สองสามสี่ห้า อ๋อเป็นรั้วเหรอนี่ ใช้เชือกซึ่งเชือกอ่ะนี่ เชือกวัตถุดิบไม้อ่ะเอ้าก็ครบแล้วไม่ใช่เหรอ เออเดี๋ยวนะทำไมทำไมไม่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 ขึ้นอ่ะเอ๊ะ วาง อ่าโอเค อี พี เดียวเลยอ่ะคุณ อี พี เดียวเลยรูปปั้นหินลึกลับอ่ะทำมาเลย นี่นี่ใช่ไหม ที่เขาพูดถึงกันตั้งที่หน้าบ้าน ปึ๊บ อ่ะได้ไปแล้วจุดเกิดรับผิวหนังอ่อนว้าวแล้วต้องมาจากไหนอุ้ย อุ้ยประตูอะไร รับผิวหนังอ่อนแล้วผิวหนังอ่อนออกมาจากไหนเออ อุ้ยคุณภารกิจเยอะจิ๊บเป่งเลยโอเคท่านท่านก็คุณคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนเลยดีกว่าแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามอยู่นะตอนนี้คือเหลืออีกกี่คนละจะใกล้ถึงห้าร้อยคนละถ้านั้นก็ขอลาตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเย้